โอเคครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องบราเชนคือช่องพีเอ็มเจนการโลนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับเกม Garena Free Fire Thailand กันอีกเช่นเคยก็วันนี้ใครได้รับชุดนี้กันบ้างหรือยังครับชุดนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ก็ใครได้ชุดนี้ยังจากผมเพิ่งได้วันนี้นะไม่รู้ใครได้ก่อนหรือเปล่าก็จะเป็นชุดพิติ๊กนะครับนี่เป็นชุดนี้นั่นเองนะเป็นไง เท่ปะ บอกเลยนะครับว่าเท่จัดนะครับผมแลกไปสองอันเองกิจกรรมเนี่ย ต่อไปผมก็น่าจะแลกเคียวนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาล้างผลาญเพชรกันซึ่งมันมีออกมาบอกว่าไอเทมโอกาสสุดท้ายไอเทม rare นะครับขอให้มัน แบบไม่ต้องกลับมาจริงๆแบบไม่ต้องกลับมาเลยนะไม่งั้นมันจะกลายเป็นของไม่ rare แต่เจียมบอกแล้วแหละไม่มีวันกลับมาแน่นอนครั้งนี้ฉะนั้นมันไม่กลับมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็ซื้อไปแล้ววันนี้เหลือแค่สองวันสุดท้ายผมจะมาจัดมันกันซึ่ง ต้องการตัวกล่องนี้นะ นี่ตัวชุดนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้เลยมันจะมีสองกล่องใช่ไหมระหว่างชุดตัวนี้กับชุดตัวนี้อยากได้สองชุดเลยแต่ คิดดีละ ตัวนี้มันก็เท่นะ แต่ตัวนี้เท่กว่าครับนี่ นะหรือว่าถ้าเกิดเปิดได้ของอย่างอื่น ก็จะดีมากโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเติมเพชรกันเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวขอดูโปรโมชั่นตรงนี้ก่อนอุ้ยโปรโมชั่นมีกระเป๋าเดี๋ยวเราไปเติมกระเป๋าด้วยพร้อมกันแล้วไปโอเคจัดมาแล้วเปิดเลย สุดยอดสวมใส่ไป ของเรหรือเปล่าไม่รู้ กระเป๋าแบบ จัดจัดดูดิ กระเป๋าน้องกับกระเป๋าน้องแบบกิ้งก่าเลยอะไรไม่รู้ไปเติมตรงนี้อีกครับไปโอเคจัดไป เติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามเพชรถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อเลยดีกว่า นี่นะ กดเข้ามาตรงนี้ ได้ปะ มาก่อนอื่นผมยังไม่มีส่วนลดขอไปเอาตังค์ไปซื้อส่วนลดก่อน ตังค์ในเกมนะนี่ไปสุ่มหาส่วนลดนี้ เออได้อยู่ได้อยู่ได้ส่วนลดอยู่ อุ้ยส่วนลดออกยากอยู่ เดี๋ยวเอาบัตรมาก่อนขอบัตรคืนก่อน หาส่วนลดเออส่วนลดครบแล้วโอเค พอแล้วนะอ้าว จะสุ่มต่อทำไมล่ะ ปะโถนั่นเอ้ยโอเคครับได้บัตรส่วนลดมาแล้ว แลกไอเทม เคน เอฟ เอฟ แล้วก็มาแลก โทเค็น เจ็ดร้อยเนาะ โอเค ว่ะ โอเค ต้องแลกมานิดนึงนะจะทำงานใหญ่ก็แลกนิดนึง ป่ะกล่องนี้นะ กล่องนี้นะ ปุ๊บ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 สองพันเพชรเลยเนาะ เอา เออ ไม่มีคูปองส่วนลดไง ไม่ใช้คูปองส่วนลด ปึ๊บ อ้าวทำไมเป็นหนึ่งพันเจ็ดร้อยล่ะ แล้วถ้าลองกล่องนี้ ฮะ เดี๋ยว แลกผิดหรือเปล่า อ๋อ เกินโถผมก็ว่าโถงง แม่แปดสิบกล่องสิ กูไปเลขอะไรตั้งเก้าสิบเก้ากล่องล่ะโอ้โห ไอ้บ้องเตอเออ ต้องขนาดนี้โอ้โหดูผิดเลขเกือบแล้ว โอเค ได้อยู่แล้วแหละ อุ้ย ยอดไปเลยได้ท่าทางด้วย นี่ระหว่างเปิดท่าทางไปหนึ่งก่อน โทเค็นออกรัวได้แล้ว เอ้ย เสื้อ อุ้ย ได้เสื้อ ตามที่ผมอยากได้เลย อุ้ยได้แอร์บอร์ด โอ้โห ได้เสื้อด้วย ได้ โอ้โห โคตรคุ้มอะไรกันกระเป๋าด้วย โอ้โห ไอวอลด้วย โอ้โห ครบเซ็ต โทเค็นมันจะถึงไหมอะ ถ้าโทเค็นไม่ถึง จบนะ อุ้ยเกินด้วย จบ จบ แลกไป แค่นั้นแหละ เหลือสามสิบห้าโทเค็นแลกท่าทางไม่ได้ว่ะ ขาดอีกนิดเดียว โอ้โห เกือบแลกท่าทางแล้วแล้วไง แลกอะไรดีอะเหลือ เหลืออะไรอีกอะรถปะเอารถปะ เอาของศพดี กล่องศพดีกว่า จะไป ครับนอนๆ ได้ของเยอะนะ ถือว่ากิจกรรมในวันนี้ผ่านครับผม ยอด เฮ้ย ไปเอาแม็กบิด เอาแค่สิบอันก็พอนะ เออ จะไป โอเค จบนะ ถือว่าวันนี้อิ่มเลย ของโคตรเยอะอะได้เสื้อที่ผมต้องการด้วย แล้วแบบดวงดีจัดๆอะ เออ นี่มาดูไอวอลใหม่ ไอวอลแล จัดไป ได้เสื้อแลมาด้วย เสื้อที่ผมอยากได้พอดีเป๊ะด้วยนะ บอกก่อนแล้วเสื้อที่ผมอยากได้ด้วยนะ เกินไปอ่ะ ได้ทั้งเสื้อทั้งไอ้นี่อ่ะ เกินไป โอ้โห เกินไปอ่ะ เออผมอ๋อนี่ นี่บอกก่อนดีดูเสื้อนะ เป็นไง นี่ได้เสื้อที่อยากได้ด้วยนะครับ ทุกคนนี่ดู อยากได้สองชุดเลยไง มันให้มาแบบครบเซตเลย ขอบคุณครับ แล้วก็ได้หน้ากากมาด้วย นี่ ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ สุดยอด ได้รองเท้าผู้หญิงมาด้วย ได้ท่าทางมาด้วยใช่ไหม ท่าทางนี่ ซื้อดื้อดื้อดื้อจัดไปครับ ใส่แทนท่าทางอะไรดีอ่ะ อ่า แทนท่าทางอันนี้ละกัน เลื่อนขึ้นมาเป็นอันนี้ อัน นี้ละกัน โอเค ใส่ไปเลย นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะเท่เกินไปคอลเลกชันได้มาด้วยนี่กระเป๋ากล่องศพแล้วโหลดไป ได้เยอะอะโห แอร์บอร์ดก็แบบ สุดยอดอะบอกก่อนเดี๋ยวขอสักครู่ให้มาดาวน์โหลดก่อนก็ของที่ได้ในวันนี้บอกเลยว่าเยอะมากนะก่อนเดิน ได้เสื้อมานี่เสื้อที่ผมอยากได้พอดีด้วยต้องแบบเขาน่าจะแบบโดนใจผมนะนะ นี่แล้วก็ได้หน้ากากชุดนี้มาได้ชุดนี้มา เออนะครับได้ชุดนี้มานะ เออนะได้ชุดนี้มา แล้วก็ได้อะไรอีกอะ ได้รองเท้าผู้หญิงมาด้วยใช่ไหม รู้สึกใช่ปะ นี่ไงได้รองเท้าผู้หญิงมาด้วยแล้วก็ได้ท่าทางมาด้วยนี่ ฟุบนี่ตึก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 ท่าทางที่อยากได้ด้วย กระเป๋าก็มีนี่กระเป๋าก็ได้ กล่องซบก็ได้ แอร์บอร์ดลี่ได้ โอเคเดี๋ยวผมไป ให้ดูในโหมดหมาป่าเดียวดายพอนะเพราะว่าขอไม่ให้ดูในโหมดทั่วไปละกันนานนะครับเอาโหมดสักห้านาทีพอ นะครับโหมดแค่ห้านาทีพอโอเคแล้วบอกกันแล้วไปโอเค มา จัดไปครับ วิลูกซองอ่ะมีแหละมีหมด ลืมปรับให้เสียงมันเป็นอย่างนี้ พอดีวันนี้พี่แบบดีใจครับน้อง ดีใจเป็นพิเศษไม่แย่วัวใหม่ ดีใจเกินไปจนแพ้อะคิดเอา เนี่ยไอวอลแบบแบบไอวอลแรด้วยนะทุกคนแบบของแรนะคนอย่าไปคิดมากเออ เสียนิดๆหน่อยๆแต่น้องยังไม่กลับมาตลอดชีวิตเลยนะ โอเคนะอย่าไปคิดมากถ้าผมตัดสินใจผิดเนี่ยผมไปแลกชุดนั้นเนี่ย บอกเลยผมก็ได้แบบได้แลกของซ้ำด้วยนะดีที่ผมแลกชุดนี้แหละ อืม ดีละ เอาระเบิดกูไปแดกเอ้าไม่โดน อุ๊ย เฮียวอเลยว้ายหล่อมันจะมาลอยหลังผมทำไม โอ้ย อุ๊ยโคโน่ ไม่ธรรมดานะเราอะ เสียใจชุดทรชนของพี่มันแรงเกินไปครับ ขอแอคหน่อยละกัน สรุปเนี่ยของที่ผมได้มาเนี่ยจะตีสรุปให้บอกเลยว่าได้เยอะนะไม่ต้องห่วงหรอกแต่ของมันก็มาใหม่อีกแต่ไม่รู้หรอกมันจะมาแบบแลแบบจะแลสวยขนาดนี้ไหม แต่นี่ อาจจะได้มีซีรีส์ผู้คุมนะมาให้ดูกันก็ได้นะใครอยากดูกดไลค์นะบอกเลย ถ้ากดไลค์เนี่ยอาจจะมีมาให้ดูก็ได้ อาจจะไม่รู้ อืมฟังไอ้วอไป ไอ้วอก็ไม่ใช่ว่าจะมาเท่นะไอ้เท่นะ อุ้ย เอ้ยเรียบร้อย โดนระเบิดน้ำแข็งสูตรเบนซ์บอริจินอลตายไป สามสามเพชรนะบอกก่อนเหลือเพชรด้วยเหลือเพชรเอาไปช็อปอื่นก็ได้เอ๊ะกูถามดิสามสามเพชรมันจะเอาไปช็อปที่อะไรได้วะ ได้บอ ถามจริงบอมันจะเอาไปเล่นอะไรไม่ได้บอ จริงนะแต่ถ้าเกิดผมเพิ่มตังค์อีกสักสี่สิบบาทอาจจะได้ท่าทางโปรยเงินนะแต่ช่างมันเถอะเขาให้ท่าทางนี้ผมมาแล้วนะก็ถือว่าไม่ต้องไปเอาเนาะ ไม่ต้องไปเอาแล้วล่ะเขาให้มาแล้วนะครับเราก็ไม่อยากไป เอาเยอะ เอาเยอะอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะ ปาไป สุดยอดจะไปขอกดท่าทางหน่อยนะขอโทษนะครับผมไม่ได้เป็นคนแบบแอคนะแต่ขอลองท่าทางใหม่หน่อย แต่ท่าทางอย่างเท่อะ อย่างเท่อะดูดิ เท่จัดจัดเอาจริงมันมามันมาแบบแทนชุดทรชนนีออนได้เลยนะสำหรับผมเนี่ย เอาไงเอาไง เลือกสไนด์หมอคิดเล่นไม่เป็นเหรอคิดว่าเล่นไม่เป็นเหรอ ผมไม่มีปืนไม่มี skin เหมือนกันด้วย ทางนั้นค่อยง่ายหน่อย ตายไปพร้อมกันนี่แหละอุ้ยไม่โดนผมมันโดนเขา นี่ ปลาไม่โดนถ้าปลาโดนเขาเนี่ยเขาตายนะโอ้โหเสียดายว่ะมันไม่โดนเขาถ้าโดนเขาอะตาย ปลาผิดมือนะ sorry เอ้านกมาอยู่บนหัวพี่ได้ไงเนี่ย มันมาอยู่บนหัวพี่แบบนี้ไม่ได้นะนก นกไม่ไปด้วยยิงปกติผมยิงที่นกจะต้องไปนะ โอ้จะตาย โอ้จะตายเดี๋ยว ตายแน่เลย ขอปั๊มยาก่อน ขอปั๊มยาก่อน ไปไหนวะ ไปไหนแล้วเอ่ยฮัลโหล ไอมีบอกไอโอ้ย โอ้ยโอ้โหคนนี้เขาคมสไนแน่เลยแพ้สไนเขายับเลยไม่ค่อยคมเท่าไหร่ เรื่องสไนขอให้ไม่บอกเพราะผมไม่ค่อยเก่งสไนเท่าไหร่ แสดงว่าเขาต้องคมสไนครับ เขาเล่นคมสไนเขาเล่นเก่งมากอะสไนอะ เขาเก่งนะแต่ผมไม่เก่งนะเขาเดี๋ยวบอก กระสุนลูกซองเอาไปดิพันเก้าร้อยพันห้าร้อยเก้าสิบอ่ะเออเอาไปดิเอาไปดิกลัวไม่มีเล่นไงกลัวกระสุนไม่มีเล่น กลัวกระสุนไม่มีเล่น อุ้ย ช็อตโคตรเท่ กดไลค์ให้เลย ไม่ต้องแรปโชว์ครับน้อน อ่ะสิบยี่สิบสามสิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบนะรู้นะท่านั้นน่ะ อี ตั้งบังเกอร์ยิงด้วย โอ้โหแล้วแบบปืนนี้ผมมันมีในเกมด้วยนะประเด็นอ่ะ ไม่ใช่เขาจะเอาปืนสุ่มสี่สุ่มห้ามามันมีจริงนะปืนมันมีจริงนะปืนเนี้ย ไม่พี่ไม่พ้นหรอกน้อน พี่มีสกายเลอร์ ไม่อ่ะพี่มีสกายเลอร์ครับ เอาสิบยี่สิบสามสิบใช่ไหมนี่เจอท่าพี่หน่อยเป็นไงน้อน รอบสุดท้ายแล้วครับ ตัดสินนะว่าใครจะแพ้ชนะ รอบตัดสินนะ โอเค คนนี่คือรอบตัดสินผมนะ มันจะจบไม่จบมันอยู่ที่ตรงนี้แหละไป ฮึบ ขอตั้งใจเล่นหน่อยละกัน ดึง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 ใส่ไฟมา ดึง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 มันเอาปืนที่เขาถนัดมาด้วย เขาถนัดปืนนี้ผมไม่ถนัด บอกแล้วว่าไม่ถนัด ไม่ถนัดปืนนี้ เฮ้ย เฮ้ยหาตัวไม่เจอ อ้าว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 นอนซ้ำทำไมอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวด่าหยอก โอ้โหพลาดนิดเดียวอ่ะก็ถือไม่เป็นไรถือว่าเก่งแล้วนะแค่นี้ แน่นอนแบบอายุเคซะด้วยนะแต่งตัวก็เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบกันบ้างเออถ้าใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับช่อง BJM เลยช่องการรวมพลก็ เป็นยังไงกันบ้างครับใครเห็นว่ามันเหมาะสมในการสุ่มเนี่ย ก็ไปสุ่มกันดูได้ครับแต่ใครที่บอกว่ามันไม่เหมาะสมเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องสุ่มก็ได้ครับมันก็ไม่ได้อะไรนะแต่มันก็แล้วแต่นั้นนั่นแหละเออใครคิดว่าแบบดีก็ดีแต่ว่าอย่าสุ่มเลยเก็บตังค์ไว้กินขนม ดูผมคนเดียวสุ่มพอ โอเคก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นไงบ้างผมได้ถึงสองชุดเลยนะเออ ก็คลิปวิดีโอนี้ผมก็น่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปของผมแต่ผมว่านะเอาเอาไปเถอะของแรกเออมันไม่กลับมาแล้วนะก็บ๊ายบายละไปแล้วเถอะบ๊ายบาย